สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงเหลืองแกงใต้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ซึ่งจะมีปลากระพงกับปลาแซลมอนนะคะ ผสมกัน บางคนก็อยากทานปลากระพง บางคนก็อยากทานปลาแซลมอน ก็เอาไปทำรวมกันเลยนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ นี่นะคะวัตถุดิบก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลกะปิ น้ำตาลปี๊บ ยอดมะพร้าว ปลาแซลมอนกับปลากระพงค่ะ แล้วก็นี่ก็เครื่องแกงนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ ทำไม อืม เงี้ยมาเงี้ย ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ น้ำปลานะคะ อันนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ไปสักหนึ่งที่เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ ที่จริงใส่มะขามก็อร่อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามีมะนาวเราก็ใส่มะนาวลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่มะนาวแล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่ ยอดมะพร้าวนะคะ ค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ยอดมะพร้าวแล้วค่ะ นี่นะคะ เราใส่ยอดมะพร้าวลงไปค่ะ ยอดมะพร้าวค่ะ อร่อยนะคะ ยอดมะพร้าวเนี่ย ค่อนข้างจะราคาไม่ถูกค่ะ ชิ้นหนึ่ง40-50 บาทค่ะ ยอดมะพร้าวนะคะน่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะตอนนี้เรากำลังจะใส่ปลานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ พอใส่ปลาไปแล้วเราก็ห้ามคนนะคะเพราะว่าปลาเขาจะคาวนะคะ ค่ะ ใส่ปลาลงไปนะคะ เต็มพอดีเลยค่ะ ฝั่งนี้เรากำลังต้มพะโล้นะคะนี่ค่ะ ต้มพะโล้น่าทานอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทานกับพะโล้อร่อยค่ะ ซึ่งเผ็ดกับหวานนะคะอร่อยอยู่ ใกล้จะเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราขอเปลี่ยนนะคะว่าเดือดแล้วเดี๋ยวจะ อุขึ้นมานะคะนี่ค่ะเราขอเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นกระทะนะคะ เดี๋ยวค่อยเอามาใส่หม้ออีกรอบหนึ่ง นี่ก็เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดือดแล้วเราก็ ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็สุกแล้วเรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแกงเหลืองค่ะทำทานได้ทั้งครอบครัวค่ะถึงเด็กๆจะทานไม่ได้นะคะแต่ก็ทานเนื้อปลาได้นะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ